ฮัลโหล นอนกันยังคะ ก็อาบน้ำแล้ว ไม่ต้องผ่านแต่งหน้าทำไมดึกแล้วอะไรเงี้ยแบบตอแหลไง มาอ่อยเฉพาะเลยเนี่ย เหงาว่ะ โหมาอ่อยเต็มที่เลยเนี่ย ก็แบบว่า ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ทำอะไรกันอยู่ ดูก็อย่าลืมไลค์ด้วยนะอุตส่าห์แต่งตัวมาอ่อยเลยเนี่ยก็ไม่ได้แต่งหรอกก็แบบว่าประมาณว่าชุดนอนอะไรเงี้ย งั้นก็ ไปแล้วก็ได้ บ๊ายบาย